อืม โอเค สวัสดีคะ
สวัส่ดีสวัสดีค่ะ
EnlaMakkininkl มื้อนี้มามากับผลไม้ค่ะ เมนูผลไม้เนาะจ้ะ เงาะปูลาซัน
ไม่ผลละ
หรือว่า
เฮ้ยเธอผลไม้
เงาะปูลาซานหรือว่าเงาะลิ้นจี่จ้า
เธอผลละ ทำไมจำผลไม้
อันนี้เป็นก็คือเงาะของแท้ อันนี้ก็คือเงาะปูลาซานหรือว่าเงาะลิ้นจี่เนาะจ้ะ มีทางภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดยะลาเนาะจ้ะ
เอากินลิ้นจี่
อืม ข้อมูลก็มาจาก Google นั่นแหละจ้ะ <laughs> เอามา เดี๋ยวสิมาแกะให้เบิ่งจ้ะ
เอากินลิ้นจี่
อันนี้เงาะ อันนี้แงะ ข้อยเอิ้นว่าจั่งซี้จ้ะ
เอากินแยะเอากินแยะ
<laughs> มันจั่งเอิ้นง่าย อึ๊บ เนี่ย
เอาแยะ
หน่วยสิมี
โอ้ย
คล้ายๆสิเป็นลิ้นจี่ก็บ่ลิ้นจี่ สิเงาะก็บ่เงาะ เขาเลยเอิ้นว่าเงาะลิ้นจี่จ้ะ
เอากิน
มา เดี๋ยวสิปาดเนื้อในให้เบิ่ง
เอาเฮ้
เติงเติงนะ มีดนะ มีดนะ เตาอะ บักหลาอยู่ไกล
What color?
ๆนี่จ้ะ เนื้อข้างในก็จะประมาณนี้จ้ะ
What color?
นี่จ้ะ
Color.
อืม
Give me.
เอาเอานั่งลงก่อนครับมามีเอาให้มามีเอาให้
เอาลิ้นจี่เอา
นั่งลง นี่จ้ะ อ่ะ ให้เบิ่งอีก
อ่ะเอากินลิ้นจี่
อืม อ่า กิน
เอาลิ้นจี่กิน
อืม เอาเอาเอานี่ เอาให้
เอาเอา
เบิ่ง
ให้นี่เอาให้นี่เอา
อืม อืม กินดูซิมันมีเม็ดไหม
ฉันใจโต
มากับลูกซ้ายจ้ะมื้อนี้
我
เพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียน
很老耶，
อืม
ลิ้นจี่很老。
หืม เป็นยังไง กินได้ไหม
这个，
หืม
这个，
เอาลำบูตันเหรอ เอาบักเงาะ ลูกไซ
ลิ้นจี่ 很老。
อันนี้ก็คือ อันนี้เงาะ เงาะมาแต่ภาคใต้เฮานี่แหละจ้ะ อืม อากิน
เออ
ข่อยสิลองของ
เอา
แปลก
แล้วจะปวด
หืม อืม กินกิน อืมจ้ะ อืม
โอ้อะไรลิ้นจี่
<laughs> อย่าสิลองซิมเลยค่ะ อืม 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 รสชาติก็คือจัง จะเงาะ
แซ่บ
ก็บ่เงาะ จะลิ้นจี่จะบ่ลิ้นจี่
อร่อย
อืม
ลิ้นจี่
หลวงพ่อเขาเอิ้นว่าเงาะลิ้นจี่แหละจ้ะ อืม
嗯，เราเป็นแบบ
อืม
嗯，大家，大家，แซ่บแซ่บ
อืมแซ่บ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 ครับอืมต้นมันต้นพันธุ์เพิ่นนี่ก็ราคาเริ่มแพงแล้วเด้จ้ะคนเริ่มหาซื้อมาปลูกกันหลายอร่อยไหม
ไม่เอาไม่เอา
ต้องใช้มีดแกะเอาจ้ะคันเอาวันมือนี่คือสิเล็บคือสิหัก
อะไรนี่
เนื้อเขาสิหนากว่าเงาะ
นี่อะไร
เนื้อเขาสิหนากว่าเงาะเขาอยู่จ้ะ
นี่อะไร
หืม
อะไร
เงาะปูลาซาน
นี่หนัง
เดี๋ยวเนื้อเขาจะติดเม็ดผักกว่าเงาะลองกองเขาจ้ะ
อีดังปุตัง
อืมโอเค
ดังปุตัง
อืมอืมมามาเอาให้มาไม่เอาให้
Ini rambutan deh. ไม่ใช่อะ
อันนั้นลูกเล็กอ่ะระวังนะระวังเม็ดมันนะเสียงสีงะซื้อมาราคาอยู่ที่เท่าใด
มามาเอาค่ะ แล้วก็
พ่อค้าบอกว่าเอามาจากภาคใต้ภาคใต้ของเขาจ้ะราคาอยู่นี่สิบสี่ลิงสิบสี่ลิงคิดเป็นเหมือนไทยก็
ไม่มามีไม่มามี
เกือบสิ สองร้อยแล้วจ้ะหน้านี่เป็นหน้าผลไม้แล้วจ้ะบักเงาะลองกอง
ผลไม้นี่ละโถ
บักม่วงแต่ว่าทุเรียนกะของไทยยังมี อยู่
Ini like golden, ini like golden.
อืม แต่ว่าของมาเลเซียเริ่มสิซาๆแล้วล่ะจ้ะเออปาดหนักแต่เปียกน้อยเนี่ยจ้ะ <laughs> เม็ดมีน้อยเดียวเอื้อ
มาอื้อยาจังสั
<laughs>
เออผลไม้
นานใคร
ในลำตับ
อืม อืมมามาเอาให้รอก่อน
ในลำตับ
อืม
ไม่เนี่ยนำไปตับเพื่อเลยล่ะ
เดี๋ยวเอาให้เบิ่งแบบนี้
ให้ยัง
เขาสีมัดมาแบบนี้จ้ะ
เออหรอ จะต่อ
เอาได้
จะต่อ
ความคิดเห็นส่วนตัวนะจ๊ะ ก็แซ่บอยู่แต่ว่า เอลล่ามากแบบ เงาะโรงเรียน
นี่ จันเอล่า
อือหือ
มันมาแจกอยู่จากมาม่า
อืม อืมกินดีๆระวังเม็ดมัน
ตบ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 ถา ไอ้ที่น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 ี่ อะไร นี่นี่นี่
เอาไหน
นี่
อืม อย่ากินเยอะ
อาทีน้ำพุทธัง อาที
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืม แซ่บจ้ะ คันไปเห็นอยู่ใส่กะลองเบิ่งเด้อจ้ะ
เอาแซ่บ
อืมแซ่บอยู่จ้ะพี่น้องคันไปเห็นอยู่ใส่กะลองกินเบิ่ง เงาะลิ้นจี่ <laughs> จะเงาะก็ไม่เงาะจะลิ้นจี่กับบ่ลิ้นจี่ <laughs> ก็เลยเอิ้นว่าเงาะลิ้นจี่เงาะกลายพันธุ์น่ะเนาะจ้ะ เบิ่งเดี๋ยวสิเอาเทียบก่อนสิจบคลิปเดี๋ยวสิเทียบให้เบิ่ง ความเตะ นี่มันก็คล้ายๆกันล่ะจ้ะแต่ว่า อันนี้ขนของเขาก็สิผิวๆอันนี้ขนของเขาก็สิแข็งๆจ้ะ แล้วก็เนื้อข้างในก็ มีรสชาติบ่ต่างกันปานใดดอกจ้ะแต่ว่าอันนี้สิชุ่มน้ำชุ่มเนื้อแล้วแต่คนมักดอกจ้ะ
เอ็นี่เอา
เนาะจ้ะ
นี่น้ำปลา
ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้มากับเงาะปูลาซานแล้วก็
เราเป็นอะไร อาซันเนี่ย
เงาะเนาะจ้ะ
หมดแล้วจ้ะ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนผู้ใดมากก็กดไลค์ให้นำเด้อจ้ะมากับลูกชายก็สิวุ่นวายจังซี่ล่ะจ้ะอย่าถืออย่าสาเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสีเต้ามิงอ่ะ
อะ
สวัสดีครับไม่ใช่สวัสดีจ้าอ่ะผู้ชาย
สวัสดีครับ
โอเค